สบายสบายนะ อืม พี่พองตื่นสายทำไม
พ่อวงแผน
นี่
อุ้ย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้ให้ทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ยังไม่ทำอะไรนะครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ บาดแผลจากอุบัติ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะทำเพลงทุกคนเคยร้องไห้เลยครับ
เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ
ครับ
ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
คือฟิล ฟ้อง ขอเพลงคิดมากได้ไหม คอนโสดก็มีหัว คอนโสด อืม อืม
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ วันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊
ครับเจ๊ผม
ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
อืม
ไอ้แดง มานี่เลยไป
เฮ้ยอะไรเจ๊ อะไรไป
ไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่ไง
นี่ไงถุงกบนี่ไงถุงกบอ่ะ
มานี่ แกทำใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเจ๊เปล่า
ไม่ใช่แกจะเป็นใครฮะแกแค้นใช่ไหมที่ฉันไล่แกออกเนี่ยแกก็เลยเอากบเนี่ยมาใส่น้ำซุปลูกค้าฉันกะให้ร้านฉันชิบหายเลยใช่ไหมฮะ
เออใช่
ก็เจ๊อยากไล่ฉันออกทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วแกทำข้าวของร้านฉันพังทำไมอ่ะฮะชอบอู้งานทำงานไม่คุ้มค่าเงินทำไมล่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เจ๊กับลูกน้องทะเลาะกันเหรอทำไมฉันมาซวยด้วยเนี่ยฮะมากินน้ำกบต้มเนี่ยฮะ
สมหน้า
เจโซโนวา
ถือว่าเป็นข่าวสวยแล้วกัน
อ๋อนี่ไม่สำนึกเหรอเนี่ย
ไอ้แดงช่วยเจ๊จับหน่อย
ได้เจ๊
มานี่เลยตาต่อตาฟันต่อฟันแกเอาน้ำซุปให้ลูกค้าฉันกินใช่ไหมแกก็ต้องกินน้ำซุปกบเหมือนกัน
ดูยังไงใครเสียงเพราะ
เอาเจ๊
ไป
เจ๊ขอด้วย
ได้เอาไปเลยแต่ช่วยจับ
กินไป
ลาบานูน
เป็นไงไอ้แดงให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเคยได้ยินคำพังเพยนี้ไหมวะไอ้แดงฮะ
เคยครับผม
ผมขอโทษเจ๊
ขอโทษครับเจ๊
ผมไม่น่าทำเลยเจ๊ผมขอโทษ
เป็นไงล่ะทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ เอาอีกไหม
โอ้เจ๊ไม่เอาเจ๊ โอ้
เป็นไงล่ะ
ขอโทษเจ๊
จะทำอีกไหม
ไม่ผมไม่ทำแล้วครับเจ๊
หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราวความรู้ความคิดวิทยาการทุกด้านทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ได้คิดอ่าน และเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปถึงที่ใด ความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่น หนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาณมิได้ ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว